สี่ ห้าคะแนนชนะหนึ่งนะครับเสมอสองนัดนะครับก็ มีโอกาสนะครับในการลุ้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านะครับสำหรับทีมกิเลนทะเลใต้
ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับม รังสิต JW และ FC ภูเก็ต
ส่วนทางฝั่งมเอ่อ ทางฝั่ง JW รังสิต FC นะครับเป็นน้องใหม่เช่นเดียวกันนะครับอยู่ในอันดับที่สิบหกนะครับแข่งสามนัด
ชัดไพบูลย์อุบัติสิครับ
นัดแรก FC ภูเก็ตออกไปเยือนสุพรรณบุรีนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ผู้จัดการทีมใจดี เอฟซีภูเก็ตจิรายุทธ
นัดที่สองนะครับกลับมาเล่นในบ้านที่สนามสุรกุลแห่งนี้นะครับพบกับราชประชาไทยแลนด์
ยศครับ
FC นะครับในเกมเวลานี่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่า FC ภูเก็ตนะครับได้รับชัยชนะหลังจากที่ราชประชา FC ไทยแลนด์นี่ส่งผู้เล่นต่างชาติเกินนะครับส่วนนัดล่าสุดของ FC ภูเก็ตนะครับก็เสมอกับ บี บี ซี ยู เกมเริ่มขึ้นแล้วครับมอรังสิตได้บุกจากขวาไปซ้ายนะครับอยู่ในชุดฟ้าล้วนนะครับ เจมส์โบเต็งครับไหลขึ้นมาบอลอยู่ที่ทางด้านของธนาปุณประโคนเบิร์นขึ้นไปจังหวะนี้โอ้โหไม่ออก คืนไปให้กับ รณชัย รณชัยเปิดยาวเข้าไปโคเน่มงเช็ดให้กับนิรันดร์ได้บอลในเขตโทษแล้วได้ซ้ายได้ซ้ายจังหวะนี้ไม่เหลือครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทางด้านของ FC ภูเก็ตนิรันดร์พันทองครับนาทีที่ นาทีที่สิบนะครับโอ้โหจังหวะนี้สวยงามจริงๆครับ
ผู้ทำประตูของทีม FC ภูเก็ตผู้เล่นหมายเลขยี่สิบนิรันดร์พันทอง
โอ้โหดูจังหวะนี้ครับวอลเล่ด้วยซ้ายเนี่ยสารัตตามมาเปิดเข้ามาอีกครับโดนแล้วยิงเนเนบี้ไม่เหลือครับเรียบร้อยสองประสองประตูต่อศูนย์
ผู้ทำประตูของทีม FC ภูเก็ตผู้เล่นหมายเลขสามสิบเอ็ดเนเนบี้มาซิเบ
ยี่สิบนาทีนะครับ สองประตูแล้วนะครับโอ้โหเนเนบี้ครับเซนเตอร์ฮาร์ฟเติมขึ้นมา ถ้าจะเป็นงานลำบากของ JW รังสิตแล้วนะครับเกมนี้ ไปครับดูครับต้องชมนี่คนนี้สารัตอยู่เย็นนี่ตัดสินใจดีนะครับ แล้วก็ยิงเสียบมุมเลยครับโอ้โห เปิดเข้าไปตรงตัวธีรวัฒน์แล้วแล้วโดนซ้ำเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ ทางด้านของอำนาจทรงรำตามมาซ้ำจังหวะเปิดฟรีคิกของทางด้านธนาบุญประโคนนะครับธีรวัฒน์เป็นประดับรับไม่อยู่ครับง่ายๆ ต้องชมเลยครับฉลาดจริงๆครับยิงตกกดตกลงพื้นก่อนนะอยู่โอ้หลุดไปแล้วครับไหลกลับมาสารัตซัดเต็มๆครับจังหวะนี้ไม่เหลือครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห สารัตอยู่เย็นครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับ ผ่านมือของ ทางด้านของธวัชชัยบุตรดีเข้าไปครับ
เอาไม่อยู่สำหรับอิทธิพลจะแปลงเงินดูจังหวะนี้ครับ สะกิดไปทาง ให้กับสารัตอยู่อย่างซัดเต็มข้อ
วันนี้เราก็เตรียมใจมาแล้วนะครับที่จะมาเจอกับภูเก็ต ประจวบกับเกมนี้ ตัวจริงเรา ไม่สามารถเล่นได้ถึงหกตัวนะฮะเพราะฉะนั้น ระบบการเล่นเราต้องเปลี่ยนตลอดถ้าจะสังเกตว่าในเกมนี้เราเปลี่ยนระบบการเล่นถึงสามครั้งนะครับครั้งแรกเราใช้สามห้าสอง แล้วเราก็ปรับมาเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็สุดท้ายนะครับเราปรับเป็นสี่สี่สองนะเพราะฉะนั้น ตัวผู้เล่นเราถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะแต่คิดว่าในเกมหน้าเนี่ยนะครับที่เราจะรับภูเก็ตเนี่ยถ้าเรา full team ผมคิดว่าทีมเราก็คงจะสู้ได้ ก็คงมีนิดหน่อยนะครับเพราะทั้งสองทีมก็คงจะไม่ชินนะแต่ทีมเราอาจจะชินมากกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็ ทีมภูเก็ตค่อนข้างแข็งแกร่งในบ้านนะครับเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ก็ก่อนแข่งนะครับก็ ยอมรับนะครับว่ากดดันเพราะว่าสามแมตช์ที่เราเล่น เก้าสิบ นาทีจริงๆเนี่ยเรายังยังยังไม่สามารถที่จะชนะในเกมได้นะครับคือความกดดันก็ทุกคนนะครับ ผู้บริหารแล้วก็ตัวนักฟุตบอลแล้วก็ตัวสตาฟโค้ชก็ดีนะครับก็พยายามทำการบ้านนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะกระตุ้น สำหรับแมตช์นี้มากแล้วก็ ต้องชมนักฟุตบอลของเรานะครับที่ช่วยกันวิ่งนะครับเพราะว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยคือเราช่วยกันร่วมแรงร่วมมือกันนะครับถึงประสบความสำเร็จในวันนี้ อาจจะเป็นตรงตรงจุดที่ว่าเราอาจจะปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างแมตช์ที่แล้วเนี่ยคือเราเจอทีมระดับ บี พี ซี ยู เนี่ยซึ่งเขามีหกแต้มแล้วเราเราเจอเขาเราเราวางมิดฟิลด์ตัวรับสองคนแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุก มาแมตช์นี้เนี่ยคือผมผมพยายามลดมิดฟิลด์ตัวรับลงและดัน ดันชอยขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตัวเชื่อมเกมข้างหน้าเลยซึ่งมันมันได้ผลตรงที่ว่าเราสามารถกดดันเขาแล้วชอยเขาเล่นได้ดีด้วยวันนี้ก็ต้องชมแล้วก็ คือวันนี้ต้องชมกองหน้านะครับวันนี้เราก็คือมีความมุ่งมั่นอ่ะทุกคนพยายามที่จะเอาชัยชนะมาฝากชาว FC ภูเก็ตทุกคนนะครับ